寂しい夜に星影下で知らない恋を待つ เป็นเพลงนิทานพื้นบ้านญี่ปุ่นนะครับคุณหญิง เป็นเพลงของผู้ชายคนหนึ่งที่ไปหลงรักเจ้าหญิงที่ไม่เคยมีความรักมาก่อน แล้วก็ไม่กล้าที่จะรักด้วย เขาร้องว่าแบบนี้ครับ ซ่อนตัวเองมานานเท่าไร จะไปกลัวทำไมความรัก สิ่งที่เธอไม่เคยรู้จักเลยสักครั้ง หากเธอลองมองดูให้ดี ฉันมีเธอในใจเท่านั้น แค่เพียงเธอเข้ามาใกล้กันก็จะเข้าใจ อาจไม่ดีราวกับเจ้าชาย อาจไม่คล้ายกับคนในฝัน แต่ก็พร้อมร้อนหนาวแทนเธอได้เสมอ จะจูงมือเวลาร้องไห้ เช็ดน้ำตานี้ให้กับเธอ อยู่ปลอบใจไม่ยอมห่างไกลเธอได้รู้ รักแท้ยังมีอยู่จริง 君の理想の男じゃないけど、君のことを見守る。こんな僕でも誰にも負けない。ずっとそばにいるよ。愛があるから。หนึ่งดวงใจดวงเดียวอาจดูว่าไม่เท่าไร ถึงแม้ว่ามันไม่ยิ่งใหญ่พอก็เชื่อในรัก หนึ่งดวงใจดวงเดียวจากฉันขอทำให้เธอรู้จัก เพียงเธอจะเชื่อเหมือนกันกับฉัน รักแท้ยังมีอยู่จริง รักแท้ยังมีอยู่จริง